ตอนที่พบศพลุงพลเนี่ยก็ไม่อยากตัดสินว่าเป็นการแสดงหรือไม่ต้องถามคนสนิทใช่ไหม
ตอนที่พบศพลุงพลเนี่ยก็ไม่อยากตัดสินว่าเป็นการแสดงหรือไม่ต้องถามคนสนิทใช่ไหม
ปกติแล้วลุงพลเขาจะเป็นคน พูดสบตาบ้างไม่สบตาบ้างครับแต่วันที่แถลงข่าวเนี่ยผมไม่เห็นว่าลุงพลเขาจะสบตาผู้สอบถามหรือผู้ตั้งคำถามผู้สื่อข่าวเลยไม่มีสบตาเลยแล้วก็ค่อนข้างจะพูดน้อยน่าจะเป็นเรื่องกระบวนการทางกฎหมายด้วยแหละเพราะว่า ให้ทนายได้พูดแทนตัวเองดีกว่าไม่งั้นมันจะมี ข้อได้เปรียบเสียเปรียบเกี่ยวกับทางคดีนะครับแล้วก็ ลักษณะการพูดก็คือ ประสบการณ์เยอะครับมีการขอบคุณสถานที่ขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณแฟนคลับดูค่อนข้าง ถ้าเป็นแต่ก่อนแรกๆเขาน่าจะแสดงความกังวลมามากกว่านี้อันนี้รู้สึกว่ายังมีความเครียดอยู่แต่ว่าน้อยลงกว่าช่วงแรกๆตอนที่มีข่าวน้องชมพู่หายไปเราเรียกว่าเจนสนามดีกว่านะครับเวลาเราถูกสื่อมวลชนลุมหลายๆครั้งอย่างเงี้ยการตอบคำถามต่อหน้าสื่อมันเป็นเรื่องที่ไม่น่ากังวลและสำหรับคนที่มีประสบการณ์อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกรณีศึกษาเช่นกัน ว่าการตอบคำถามซ้ำๆแม้ว่าจะเป็นเรื่องไม่จริงอะครับเมื่อคุณได้ฝึกพูดเรื่องไม่จริง100 ครั้งครั้งที่100มันก็ค่อนข้างจะ perfect แตกต่างจากครั้งแรก
โอ้อาจารย์พูดดีนะ
อืม
แสดงว่าถ้าสมมติลุงพลผิดจริงนะเพราะแกปฏิเสธว่าแกไม่ผิดแต่ศาลมองว่าแกผิดนั่นหมายความว่าลุงก็จะไม่ธรรมดา
ค่ะ อืม
นั่นหมายความสิ่งที่ลุงพูดถึงแม้เป็นเรื่องโกหกแต่เขาก็จะพูดโดยที่
ฝึกมานานนะฝึกมาบ่อย
ฝึกมานาน แล้วเขาก็จะทำให้เหมือนกับเขาไม่โกหก
ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ
อืม
น้องรัตนัยเป็นคนขึ้นไปเจอศพน้องชมพู่
ค่ะ
ลองดูสักนิดหนึ่งตอนที่เจอศพเพราะเมื่อกี้บิ๊กตำรวจหลายคนบอกว่านี่คือการแสดงใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วปรากฏว่าน้องรัตนัยเองเนี่ยไปพร้อมกับลุงพลบนเขาเหล็กไฟวันที่เจอศพวันนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปคุยกับน้องรัตนัยนราชนักข่าวของเราเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เพื่อจะไปสอบถามว่าเอ๊ะวันนั้นจริงๆเนี่ยณตอนที่เกิดเรื่องเลยเนี่ยเม
ค่ะ
รัตนัยเองเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงลุงพลกรีดร้องใช่ไหม
อืม
แล้วก็เจอน้องเนี่ยนอนหงายลักษณะกางเกงถูกถอดลุงพลร้องไห้ฟูมฟายเห็นบอกแกร้องอยู่ถึง30นาทีเลยนะตอนที่น้องรัตนัยบอกขึ้นไปบนเขาด้วยกันตอนที่น้องรัตนัยจ่อไมค์สัมภาษณ์เนี่ยลุงพลโยนไปหาอีกคนนึง
ค่ะ อืม ค่ะ
ถามว่าการร้องไห้ของลุงพลตอนนั้นถ้าเราเป็นนักข่าวเรามองยังไงเขายอมรับบอกว่าการร้องไห้ของลุงพลมองได้สองแบบคือเสียใจตอนเจอหลานกับอีกอันหนึ่งก็คือเหมือนกับเสียใจมากกว่าคนปกติแต่ไม่ได้มองว่าเป็นการแสดงเพราะตอนนั้นพูดจริงนักข่าวเราอาจจะเหมือนกับเอาเจอศพถูกไหมฮะแล้วก็เห็นโอ้โหแต่แก
อืม อืม ค่ะ
นี่แกร้องไห้อยู่ครึ่งชั่วโมงอะ
อืม
เดินเท้าไปกับชาวบ้าน แล้วก็มีลุงพลเป็นหนึ่งคนเป็นญาติคนหนึ่งนะครับที่ร่วมเดินทางไปกับเรา คือพอ พอเหตุการณ์ตอนที่เจอศพนะครับตอนแรกเนี่ยก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าเจอศพก็จะมีลุงพลเนี่ยเดินอยู่แถวๆหน้าแต่ผมก็จำไม่ได้ว่าเดินคนที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีเป็นนายสมบัติซึ่งเป็นชาวบ้านนะครับที่เดินคนแรกๆจากนั้นเนี่ยระหว่างที่เดินอยู่เนี่ยก็จะมีเสียงกรีดร้องของผู้ชายขึ้นมาซึ่งคนนั้นก็คือลุงพล พอลุงพลร้องกรีดร้องขึ้นมาแล้วก็มีเสียงร้องไห้โหยหวน พอเราวิ่งไปดูที่จุดนั้นเนี่ยก็จะเจอร่างของน้องเนี่ย นอนอยู่นอนหงายอยู่แล้วก็จะเห็นลุงพลเนี่ยเหมือนไปตะเกียกตะกายอยู่ที่พื้นแล้วก็ร้องไห้ว่า หลานผมใครทำหลานผมแล้วก็มีการเอ่ยถึงว่ามีบุคคล เป็นคนทำหลานผมเพราะตอนนั้นเนี่ยผมเองก็ได้ จ่อไมค์ถามลุงพลว่าคิดยังไงคิดว่าใครทำอะไรอย่างเงี้ยลุงเองก็มีการพูดถึงบุคคลที่3ว่าเป็นคนนั้นคนนี้แต่ไม่มีการเอ่ยชื่อนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็คิดว่า เหตุผลที่ลุงให้สัมภาษณ์แบบนั้นเนี่ยว่ามีใครทำน้องเราก็ตอนนั้นเราก็เชื่อนะครับว่าลุงเองเป็นญาติของน้องก็น่าจะมีข้อมูลมาอะไรอย่างเงี้ยกระทั่ง หลังจากคืนนั้นมาเนี่ยก็มีการมาสอบถามลุงอีกครั้งลุงก็มีการ พูดไปถึง ถ้าจำได้คือนายสมคิดนะครับว่าเป็นนายสมคิดเราก็ไปสัมภาษณ์นายสมคิดซึ่งเขาก็ไม่ได้เกี่ยวกับคดีนี้เนี่ยพอเรา
เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่ามันก็ดูยากสำหรับคนเป็นนักข่าวแต่รู้ว่าแกร้องไห้มากกว่าปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในกรณีนี้30 นาทีคุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้ฮะประเด็นก็คือว่าล่าสุดเนี่ยเราเองเนี่ยนะฮะขอย้อนกลับไปดูความเปลี่ยนแปลงของลุงพลหน่อยได้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้ตอนถามลุงพลครั้งแรกเลย
ค่ะ
ลุงพลแกก็บอกว่าใครไปมองว่าเรื่องคำสาบานเนี่ยเพ้อเจ้อ
อืม อืม
เพราะว่าอะไรคือลุงพลเนี่ยเมื่อกี้ตอนคุยกันในช่วงลุยหนึ่งลุงก็จะสาบานอีกแล้ว
อืม
เราก็บอกลุงลุงลุงอย่าเพิ่งสาบานลุงพอก่อน
ค่ะ
ลุงสาบานเยอะแล้วนะหลายที่แล้วนะย้อนกลับไปดูสิ่งที่ลุงสาบานหน่อยนะฮะคือวันนี้หลายคนเขาไปขุดมาเลยภาพอดีตฮะตอนที่สาบานครับ ลุงเองเนี่ยกำลังจะบอกถึงเรื่องกรณีคำสาบานบอกมันไม่เกี่ยวเพราะวันนี้ศาลตัดสินเนี่ยคือวันนี้เราก็เลยจะย้อนให้ดูว่าลุงแกเนี่ยเป็นคนชอบสาบานและสาบานอะไรไว้บ้างอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยนะให้ดูครั้งแรกก่อนก็ครั้งที่หนึ่งจริงๆที่ลุงสาบานเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะคือวันที่2กรกฎาคม
ค่ะ
63 ครั้งที่หนึ่งเนี่ยณวันนั้นเนี่ยลุงสาบานทิ้งเอาไว้บอกว่าหากข้าพเจ้ากระทำผิดกับชมพู่จริง ขอให้ทำลายชีวิตข้าพเจ้าและขอให้มีอันเป็นไป นี่ฮะ จะจริงไม่จริงคุณผู้ชมไปดูเอาแล้วกันนะฮะ ขอให้ทำลายชีวิตข้าพเจ้า หลังจากนั้นครั้งที่สอง ที่วัดถ้ำภูผาแอก ครั้งที่สองเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะลุงพลก็สาบานบอกถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นในการตายของชมพู่ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้าวิบัติจงชิบหายให้ตายโหงแต่ลุงก็ยังไม่ได้เป็นอะไรถูกไหมฮะและครั้งที่สาม
ค่ะ
นี่ฮะก็ยังอยู่ที่วัดถ้ำภูผาแอกอีกอย่าลืมว่าเขาเคยมีการท้าทายเอาญาติสองฝั่งไปสาบานร่วมกันด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครั้งที่สามแกก็ยืนยันเหมือนกันว่าแกไม่มีส่วนรู้เห็นกับการตายของเด็กหญิงอรวรรณ ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ ลองเปิดภาพตอนที่เขาไปสาบานพร้อมกันกับทางด้านญาติๆหน่อยเนี่ยนะฮะซึ่งเรื่องนี้ลุงเนี่ยแกเป็นคนชอบเขาเรียกอะไรชอบสาบานเพราะฉะนั้นเนี่ยพอวันนี้ผลมันตัดสินมาเป็นแบบนี้พอถามลุงบอกเป็นยังไงล่ะมันเกี่ยวคำสาบานไหมลุงบอกไร้สาระ
อืม อืม
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคำสาบาน
ค่ะ
แต่มันมีสิ่งหนึ่งก็คือไอ้วันที่เขาสาบานแล้วก็ต้องกินน้ำมนต์กันนะจำได้ใช่ไหมเหมือนแกไม่ได้กินน้ำมนต์
ค่ะ อา
ซึ่งตรงจุดนี้แหละคนก็วันนั้นญาติฝั่งของน้องชมพู่เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตบอกอ้าวทำไมไม่กล้ากินน่ะ
ค่ะ อืม
ถูกไหมลุงแกก็บอกว่าแกไม่เชื่อเรื่องน้ำที่เอามาให้กินเนี่ย
อืม
มันจะมีอย่างอื่นหรือเปล่าแต่ญาติเนี่ยเขากินกันหมด
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะแล้วลุงแกก็จะมีการแก้เคล็ดเช่นแกไม่ดื่มน้ำสาบานกล่าวคำสาบานด้วยตนเองไม่ยอมเอาใบกระดาษจากญาติของน้องชมพู่มากล่าวและแกเคี้ยวถ่านจนกระทั่งหมอปลาบอกไอ้นี่คือการแก้เคล็ด
อืม อืม
ใช่ไหมปักธูปก็กลับหัวอีก
อืม
คำถามคือลุงใช่สายมูไหมล่ะถ้าอย่างนั้นทำไมมันมีเรื่องที่พวกเราไม่ค่อยรู้ไอ้เรื่องแบบนี้แต่แกเนี่ยรู้หมดเลย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นหมอปลาถึงบอกว่าไอ้นี่มันสายมู
อืม
นี่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาไปว่านี่คือเรื่องคำสาบาน
ค่ะ
โทรศัพท์มีหนึ่งเครื่อง
ค่ะ
แต่คุณรู้ตอนคุณขึ้นวัดมันแปลกมากโทรศัพท์อยู่กับป้าแตนวันนี้เมื่อตอนค่ำเราได้ไปกราบพูดคุยกับพระอธิการบุญมาซึ่งตอนนั้นถ้าคุณผู้ชมจำได้ป่ะพระอธิการบุญมาโดนโต้กลับว่าไงมาอัลไซเมอร์
อืม ค่ะ อืม อืม
จำได้ไหม
ค่ะ
จนกระทั่งกำลังบอกอุ้ยพระอธิการบุญมาท่านไปพูดได้ยังไงท่านเป็นอัลไซเมอร์ยังจำได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยน้ำหนักของพระที่พูดเนี่ยดูเหมือนจะเบาลงทันทีเพราะพระอธิการบุญมาบอกลุงหลุดปากมาบอกว่าชมพู่หาย
ค่ะ อืม
โดยที่ตัวเองไม่มีโทรศัพท์แล้วรู้ล่วงหน้าได้ยังไงอะแกเลยโดนหักเรื่องว่าแกเป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ อืม
ตอนหลังท่านก็เลยออกมายืนยันเนี่ยบอกเฮ้ยท่านไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ท่านเป็นคนไม่ได้หลงลืม
อืม
แต่ทุกคนก็ยังเชื่อว่าท่านอัลไซเมอร์เพราะตอนนั้นกระแสลุงแรงมากสุดท้ายศาลท่านมองพระเนี่ยแหละฮะเป็นพยานอีกคำหนึ่งในที่วันนี้ศาลท่านวินิจฉัยออกมา
ค่ะ อืม
ปรากฏเมื่อตอนค่ำเราได้เจอท่านแล้วเราถามท่านว่ายังไงบ้างเรื่องนี้
คือเราก็ถามท่านว่าวันนี้ศาลตัดสินออกมาเนี่ยท่านรู้สึกอย่างไร ปรากฏว่าท่านบอกว่าไม่ขอออกความเห็นกรณีศาลตัดสินนะเนาะแต่สิ่งที่ท่านยืนยันก็คือยังยืนยันแบบเดิมที่พูดไปตั้งแต่ตอนแรกว่าในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้วลุงพลมาที่วัดเนี่ยลุงพลเนี่ยรู้ข่าวว่าน้องชมพู่หายไปแล้วจริงๆทั้งที่จริงๆเนี่ยชาวบ้านตอนนั้นยังไม่รู้เลยเนี่ยนะ
ท่านก็ยืนยันคำเดิม
ท่านก็ยืนยันคำเดิมที่เคยพูดมาตลอดค่ะแล้วพระ อธิการบุญมาท่านก็บอกว่าก็ขอให้วิญญาณน้องชมพู่ไปสู่สุคติ
อ๋อมีเรื่องหนึ่งนะเมย์เมื่อวานนี้เราเจอท่านแต่ท่านยังไม่เล่าท่านบอกเดี๋ยวรอให้ศาลตัดสินก่อนท่านพูดเรื่องดวงวิญญาณเด็กไหม
อืม อืม
พูดมา
คือท่านไม่ได้พูดเรื่องดวงวิญญาณเด็กแต่ว่า
แต่เมื่อวานท่านพูดอันหนึ่ง
ท่าน
เรื่องกรณีเกี่ยวกับเหมือนชมพู่อยู่ใกล้ๆ
อืม
เหมือนกับชมพู่เนี่ยเหมือนกับจะรู้ว่าคือท่านบอกพูดไปเนี่ยเดี๋ยวคนเขาจะคิดว่าเป็นพระเนี่ยไม่เหมาะสม
อืม
เมื่อวานเนี้ยท่านเล่าให้เราฟังอันนี้ผมเล่าเสริมแล้วกันนะฮะว่าเหมือนกับรู้สึกได้ชมพู่ครับรู้แต่ท่านก็บอกว่าไม่ขอลงลึกนะเพราะบางคนเขาไม่เชื่อเรื่องนี้ก็ไม่ว่ากันเพราะวัดแห่งนี้เป็นวัดที่คนกกอกนับถือมากเพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
เอาไปว่าถ้าฟังตามนี้หลังจากที่ชมพู่หายตัวไปวันหนึ่งลุงพลก็ช่วยตามหาน้องและมีการ ถามหา เสียงคล้องก็คือหมอธรรมหรือหมอผีใช่ไหมให้ช่วยตามหาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งเอาเป็นว่า ตัวท่านเองเนี่ยท่านไม่เคยเจอ
อืม
เรื่องของน้องชมพู่แต่มันมีความรู้สึกแต่ไม่พูดลงรายละเอียดเยอะก็แล้วกันแต่ย้ำคำเดิมว่าลุงพลพูดคำนี้ว่าหลานหายเพราะเลยมาสาย
อืม ค่ะ อืม
ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมีอีกตัวละครหนึ่ง
อืม
ที่แกก็ ไปใบ้หวยเนี่ยตอนหลังๆเนี่ยนะฮะแล้วก็เมื่อก่อนหน้านี้ไปโดนจับเรื่องยาบ้า
ค่ะ
จำปู่เดือนชัยได้ไหมฮะวันนี้ปู่เดือนชัยเองเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องลุงพลด้วยใช่ไหม
อืม
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยปู่เดือนชัยเองเนี่ยขึ้นไปที่เขาเหล็กไฟ
ค่ะ
แล้วก็ไปนั่งทำพิธีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเพื่อจะบอกว่าใครเนี่ยคือคนร้าย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีคำเตือนเนี่ยตอนนั้นจำได้เลยว่าไปจับหัวลุงพลแล้วก็มีคำเตือนประมาณว่าอะไรนะจำไม่ได้
ใช่ อย่าไปฆ่าแกงใครอีก
อ๋อ
ไปลูบหัวลุงพล
ทำไมจำแม่นอยู่
เออ
<laughs> ฉันยังลืมไปแล้ว
ไม่มี มันมีบทมา
<laughs> เนี่ยปรากฏว่าล่าสุด
ค่ะ
นี่อ๋อนี่ไม่ได้บวชพระแล้วดิ
ใช่สึกแล้วค่ะ
แล้วไงบ้างวันนี้
แล้วก็กลับไปอยู่ที่อุดรเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่า
อ๋อเหรอ
ก็ดังเรื่องเขียนเลขปริศนาธรรมตีเลขอะไรทำนองนั่นแหละนะคะต่อมาปู่เดือนชัยก็ถูกจับเสพยาบ้าใช่ไหมปรากฏว่าผู้สื่อข่าวไปถามเรื่องคดีลุงพลกับน้องชมพู่ว่าปู่เดือนชัยเนี่ย ว่ายังไงบ้างปู่เดือนชัยก็ท่องบทธรรมบรรลุของอาจารย์ที่ได้เรียนมา
อรมตาสุปเตเวสะปรมาตามสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารอรหันพุทโธธัมโมสังโฆปกรมตาสุปเตเวสังโฆปรมตาสุปไตตอบได้ก็จะตอบตอบไม่ได้ปรมไตก็ไม่ตอบปริยันตอบตอบมังกันตนต้นมกตาถามมาตอบให้อริยันตนต้นมนโกรมตาสุปเตเวสะปติอ้าววันนี้เขาตัดสินไม่ใช่หรืออริยันตนส้นมนโกรมตอดพระรอดคนไม่รอดปรมาตอดสอดมังกตนส้นมนกริยติอริยันตาสุปกตนต้นมนโกริยตาสุปตันอรมตากฎโมกรมตากฎโมกฎหมายกฎระเบียบมันแก้ไขได้กฎแห่งกรรมบาปไผบุญมันกรรมไผกรรมมันกรรมดีกรรมชั่วติดตัวอยู่เสมออริยันตนส้นมนโกรมตะสุปตาถามมาตอบให้ปรมตะสุปตวมคดีความยังไม่จบสิ้นดอกลูกหลานเอ้ยปรมตาสุปติอีมะไตยังจะเดินต่อไปอีกปรมตานินังโกโตโซมการเยเหนมาตาสุปตอดอรมตาสุปตอดกรมันกรมตามพัมกตูกูจะบอกนะว่ากรรมไผกรรมมันบาปบุญคุณโทษมีจริงปริยตะสุปตินศีล5ศีล8ศีล10 127ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราท่านทั้งหลายปฏิบัติไปได้ก็กราบไหว้อัญช
ยาย ดูสะกิดข่าวสามเป็นยังไงบ้างคะ
ชอบมากค่ะ เชฟยันเล่าได้สนุกมาก กดติดตามทันทีเลยค่ะ